มาพบกับนัตตี้ M&NFORD อีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นัตตี้พามาดูรุ่น Ranger Sport ค่ะ ค่าตัวอยู่ที่ 994,000 บาท มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 2.0 ลิตรแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 170 แรงม้า จับคู่มากับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือว่าที่เราเรียกกันว่าเกียร์ออโต้นั่นเองค่ะนัตตี้พามาดูกันค่ะว่าคันนี้ได้ทำการตกแต่งอะไรไปบ้างนะ ทางด้านหน้าที่เห็นเลยค่ะ เป็นชุดแต่ง victor ตัวกระจังหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังหน้าทรง V2 V2 สังเกตง่ายๆค่ะ นี่เลย มันเป็นไฟ LED ทางด้านข้างที่เป็นรูปตัว U นะคะ นอนอยู่ตัวนี้ไฟเขาจะเป็นสีฟ้านะ กระจังหน้านะคะ สีตัวงานจะมาเป็นสีแบบหรูหราดำเงาแบบนี้เลยค่ะ ตกแต่งพร้อมกับตัวม้าสีเงินนะคะ ไฟ LED ทางด้านหน้า ติดตั้งเพิ่มเติมให้เลือกสีได้นะคะ มีสีส้มกับสีขาว ส่วนตัวเนี่ยค่ะรังผึ้งที่อยู่กับกระจังหน้า ตัวนี้ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนนะคะได้ด้วย สเกิร์ตกันชนหน้าชุดแต่งของ victor ค่ะ คันนี้นะลูกค้าให้นัตตี้ทำนะคะ 3 สีเลย เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกัน 3 สีนะคะ ทางด้านบนจะเป็นสีเดียวกับตัวรถที่เป็นสีเทาดำนะคะ ตรงกลางนะคะเป็นสีดำด้านนะคะ ขอบของไฟและชายล่างจะเป็นสีเทากาไฟให้สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เว้าในส่วนของตัวไฟตัดหมอกนะคะ ให้เราสามารถใช้งานได้ปกติเลย Iconic Ranger ตัวนูนค่ะ ที่ฝากระโปรงสีดำด้านติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะ เลือกสีได้นะคะ ไฟหน้าของรุ่นนี้ค่ะ เป็นไฟหน้า LED สีขาวมาพร้อมกับตัวไฟ C Clamp ที่เป็น Daytime Running Light LED สีขาวมาให้ด้วยเลย ติดตั้งครอบไฟหน้าสีดำด้านให้ด้วยค่ะ คิ้วล้อเป็นชุดแต่งของ victor นะ ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้านนะคะ ใครอยากได้สีดำเงาทำให้ได้เช่นเดียวกันนะ ช่วงล่างค่ะ เป็นช่วงล่างเดิมๆ ไม่ได้จัดทรงยกสูงนะคะ ล้อแม็กเปลี่ยนให้เป็นขอบ 18 ตัวแบรนด์นะคะจะเป็นแบรนด์ของ oasis ค่ะลายล้อแม็กนัตตี้มีลายให้เลือกเยอะเลย เลือกได้เลยนะว่าชอบแบบไหนรัดเข้ากันกับยางตัวนี้จะเป็นยางนะคะอาริสันซีรีส์ยางอยู่ที่ 285 60 R18 ค่ะยาง RT นะ วิ่งได้ทุกสภาพถนนเลย ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบหรือทางลุยและหลายท่านที่ถามนัตตี้มาค่ะว่า ไม่อยากใส่ 20 ใส่ 18 ได้ไหม อารมณ์จะดูแบบว่าหล่อและเข้ากับตัวรถไหมเป็นแบบนี้เลยค่ะ หล่อแล้วก็เข้ากับตัวรถเลยนะ ใส่ยาง AT ได้เช่นเดียวกันค่ะ กระจกมองข้างของรุ่นสปอร์ตนะคะ จะมาเป็นสีเทาให้แบบนี้เลย ไฟเลี้ยวนะคะ ขนาดใหญ่ที่เห็นเป็นชัด และเขายังมาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้าด้วยค่ะ ฟิล์มกรองแสงเซรามิกติดตั้งให้ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็น 60% รอบคันค่ะ ที่ลูกค้าเลือกมาข้อดีของฟิล์มเซรามิกนะ ช่วยระบายความร้อนได้ดี แล้วก็ใสเคลียร์สบายตามากๆเลย เวลาที่เราอยู่ในห้องโดยสารและขับขี่รถ ราวหลังคาทางด้านบนค่ะ สีดำด้านนะ ตัวนี้ติดตั้งเพื่อเพิ่มความเท่ให้กับตัวรถนะคะนัตตี้จะบอกลูกค้าทุกคันเลยที่ติดไปว่า เราจะไม่สามารถไปยืนโหนได้นะ หรือว่าใครที่อยากใส่เป็นตัวเต็นท์บ้านหรือทันแหล่งเหมือนกับรุ่น Wildtrak ค่ะอันนั้นใส่ไม่ได้นะคะ คิ้วกันสาดติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะ เบ้ารองมือเปิดค่ะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนนั่นเอง บันไดทางด้านข้างขนาดใหญ่เลยสีดำรับน้ำหนักได้ดี100กว่าโลเหยียบขึ้นได้สบายเลยนะ และเขายังมีเป็นร่องค่ะ ร่องระบายน้ำและพื้นสัมผัสนะคะ ยังเป็นแบบกันลื่นมาให้ด้วยเลย roll bar เหล็กทางด้านบนที่ใส่ให้เป็นของ Outlander ตัวนี้จะเป็นรุ่น Victor ค่ะ ตัวงานมาเป็นท่อคู่สีดำขนาดใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ใช้งานได้นะเวลาขนของนะคะ บรรทุกของทางด้านท้ายกระบะ ผูกรัดของกับเขาได้เลย แล้วก็การติดตั้งงานค่ะ จะไม่ได้เจาะนะคะ ตัวรถ ให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ ไม่ได้เจาะตัวรถนะ เพราะว่าเขาจะมีจุดที่เป็นตัวรูน็อตมาให้เลยสำหรับกระบะฟอร์ดนะคะ แล้วก็ชุดแต่งเราก็เป็นแบบตรงรุ่นด้วย มีไฟเบรกดวงที่3นะคะ แล้วก็เป็นไฟส่องสว่างทางด้านท้ายที่เป็นไฟ LED มาให้ด้วยค่ะ บันไดทางด้านข้างมีมาให้ด้วยนะคะสำหรับรุ่นนี้จริงๆอ่ะมีตั้งแต่รุ่น XLS และที่เป็น 4 ประตูยกสูงนะคะ ก็ช่วยให้เราขึ้นนะคะ จัดเก็บสัมภาระจากทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบายเลย ไฟท้ายคันนี้นะคะ จริงๆ รุ่นสปอร์ตไฟท้ายเป็น Full LED ให้อยู่แล้ว แต่คันนี้นัตตี้อัปเกรดให้เป็นไฟท้ายแบบ Full LED ที่เต็มระบบเลยค่ะ ใส่เป็นครอบไฟท้ายสีดำด้านให้ด้วยนะคะ ครอบฝาปิดกระบะท้ายแบบเว้าโลโก้ตัวงานมาเป็นสีดำด้านพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดที่เป็นสีดำเงาสวยๆให้แบบนี้และอะคริลิก Ranger ตัวนูนค่ะ สีดำด้านติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วย กันชนทางด้านท้ายก็เป็นแบรนด์เดียวกันกับตัว roll bar เลยนะ เป็นแบรนด์ Outlander ค่ะ แต่จะเป็นรุ่นกาดนะคะ เขามีห่วงนี่ สีแดงลากจูงมาให้ด้วย ไม่ได้ติดแค่ให้ตัวกันชนท้ายเราดูสวยขึ้นนะ สามารถใช้งานลากจูงได้จริงเลย การติดตั้งกันชนท้ายจะติดตั้งเข้าไปกับแชสซีของตัวรถนะคะ และเขายังมีเป็นไฟถอยค่ะ ที่เป็นไฟ LED มาให้ด้วย ใครที่ชอบเดินทางตอนกลางคืน จอดรถในที่มืดตัวนี้มีประโยชน์เลยค่ะ เวลาเราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ กล้องที่อยู่กับโลโก้ภาพจะไปขึ้นที่หน้าจอนะคะโซนกลางของตัวรถ แล้วไฟท้ายค่ะ เนี่ยไฟถอยที่มากับกันชนท้ายค่ะ ก็จะติดด้วยทำให้แบบเราเห็นทางด้านท้ายได้อย่างชัดเจนเลย เดี๋ยวเราไปดูทางด้านในกันดีกว่าค่ะว่าเมื่อกี้ที่นัตตี้บอกเรื่องจอ จอจะใหญ่ขนาดไหน แล้วภายในเขาสปอร์ตและหรูหราขนาดไหนนะสำหรับรุ่นนี้ นี่เลยค่ะทางด้านในหรูหราแบบนี้เลยสำหรับรุ่นสปอร์ตพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ หน้าปัดแสดงผลทางด้านหน้าพวงมาลัยนะคะ จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลย มาพร้อมกับปุ่ม push start มาให้ด้วยแล้วสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ หน้าจอโซนกลางขนาด 10 นิ้ว เชื่อมต่อได้ทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย และนี่ค่ะทางด้านล่างเลยรุ่นสปอร์ตเขาจะมีแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายมาให้ด้วยรุ่น XLS ไม่มีนะ เบาะหนังที่เป็นเบาะหนังแท้มาจากโรงงานค่ะ ติดตั้งมากับตัวรถเลย กระจกตัดแสงอัตโนมัติ ไฟหน้าออโต้มีมาให้ครบเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะ จริงๆ ราคาเขาเพิ่มจากรุ่น XLS มันอยู่ที่ 919,000 ส่วนรุ่นนี้ค่ะ 994,000 ใครอยากทราบนะคะว่า XLS กับ Sport สเปคแตกต่างกันยังไงนะคะ ทักมาหานัตตี้ได้เลย ช่องทางการติดต่อของนัตตี้จะอยู่ทางด้านล่าง เลือกติดต่อหานัตตี้ได้เลยนะคะ ถ้าใครรับชมคลิปนี้แล้วชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วย อย่าเพิ่งจองรถกับใครนะ ถ้ายังไม่ได้คุยกับนัตตี้นัตตี้ยินดีดูแลลูกค้าทุกท่านอย่างดีที่สุดเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะนัตตี้ต้องขอจบรีวิวเจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนรีวิวคลิปต่อไปที่จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะ จะเป็นรุ่นอะไรชุดแต่งอะไรบ้างนะคะ กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ